สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
หากจะพูดถึงดินแดนมหัศจรรย์ในยุคนี้ หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงโลกแห่งเวทมนต์ของ J.K. Rowling ที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ประหลาด สัตว์วิเศษ และผู้มีพลังเวทมนต์มากมาย ที่ไม่ว่าจะอ่านในหนังสือ หรือดูจากภาพยนตร์ ก็ชวนให้ทั้งผู้อ่านและผู้ชมต้องตื่นตาตื่นใจกับจินตนาการสุดล้ำนะคะของผู้เขียนท่านนี้ เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบแนวนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ แต่สำหรับตำนานความเชื่อเกี่ยวกับดินแดนวิเศษ ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์วิเศษมากมายในบ้านเรานั้น นั่นก็คือป่าหิมพานต์ที่ว่ากันว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งวิเศษมากมาย ซึ่งนับว่าเป็นตำนานที่คนไทยตั้งแต่สมัยโบราณได้เล่าสืบทอดกันมา แต่เนื่องจากป่าหิมพานต์นั้นนะคะ เปรียบเสมือนสถานที่ที่ไม่มีคำว่าสิ้นสุดในการสร้างสรรค์หรือว่าจินตนาการ ดังนั้นในคลิปนี้นะคะแอดก็เลยจะพาไปทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตในโลกแห่งป่าหิมพานต์กันค่ะ ซึ่งจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ พญาครุฑ สัตว์กึ่งเทพในวรรณคดีที่ตามความเชื่อของศาสนาพุทธนั้น เชื่อกันว่าคือสิ่งมีชีวิตที่มีครึ่งหนึ่งเป็นนก ครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ โดยมีถิ่นอาศัยนะคะอยู่ในป่าหิมพานต์บริเวณวิมานชิมพลีที่เชิงเขาพระสุเมรุ โดยครุฑนั้นมักจะคอยจับนาคกินเป็นอาหาร โดยตามคติไทยโบราณนะคะ เชื่อว่าครุฑเป็นพญาแห่งนกทั้งมวล และเป็นพาหนะของพระวิษณุ โดยได้รับพรให้เป็นอมตะ และไม่มีอาวุธใดๆนะคะ ที่จะสามารถทำลายลงได้ แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์ก็เพียงแค่ทำให้ขนของครุฑนั้นหลุดร่วงลงมาแค่เพียงเส้นเดียวเท่านั้นเอง ด้วยเหตุนี้นะคะ ครุฑจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุบัน ที่แปลว่าขนวิเศษนั่นเองนะคะ พญานาค เจ้าแห่งพื้นน้ำแห่งป่าหิมพานต์ที่มีลำตัวเป็นงูใหญ่ มีหงอนสีทอง ดวงตาสีแดง และมีเกล็ดนะคะเหมือนกันกับปลา พญานาคนั้นจะมีสีที่แตกต่างกันไป แล้วแต่บารมี บางก็มีสีเขียว บางก็มีสีดำ หรือบางก็มีถึง7สีด้วยกัน แน่นอนนะคะว่าสำหรับนาคแล้ว ครุฑก็คือศัตรูตัวสำคัญ เพราะครุฑนั้นมักจะจับนาคกินเป็นอาหาร โดยถิ่นที่อยู่อาศัยของนาคนะคะ ก็คือบริเวณในเมืองบาดาล ใต้เขาหิมพานต์ซึ่งนาคจะมีการถือกำเนิดที่แตกต่างกันไป โดยจัดให้นาคที่คลอดออกมาเป็นตัวหรือว่าเป็นไข่นั้น จะมีลำดับชั้นหรือเลเวลที่ต่ำกว่าพวกที่เกิดแบบมหัศจรรย์ นั่นก็คือพวกที่เกิดแล้วโตทันที หรือว่าเกิดจากเหงื่อใคร หรือสิ่งที่หมักหมมโดยพวกที่เกิดในเลเวลที่ต่ำกว่าเหล่านี้ก็มักจะตกเป็นเหยื่อของครุฑโดยนาคนั้นนะคะสามารถที่จะแปลงกายได้โดยนาคที่เกิดบนบกก็จะแปลงกายได้เฉพาะตอนที่อยู่บนบกส่วนนาคที่เกิดในน้ำก็จะแปลงกายได้เฉพาะตอนที่อยู่ในน้ำนั่นเองนะคะ ไกรสรนาคา สมุนฝ่ายขวาของพญานาคสัตว์ผสมระหว่างเจ้าแห่งเมืองบาดาลอย่างพญานาคกับพญาสิงหราชเจ้าแห่งป่าผู้มีอำนาจวาสนาซึ่งเป็นที่ยำเกรงของเทพหิมพานต์ทั่วไปโดยจะมีศีรษะนะคะคล้ายกับพญานาคลำตัวมีเกล็ดเป็นปล้องๆเสมือนกับเกราะมีครีบแล้วก็กรงเล็บเป็นอาวุธที่แหลมคมซึ่งว่ากันว่าไกรสรนาคานั้นเป็นสัตว์ที่มีความว่องไวประดุจแสงของพระอาทิตย์เสียงคำรามนะคะก็ดังก้องไปถึง16ชั้นฟ้าร่างกายเหมือนเกราะป้องกันอาวุธทุกชนิดแม้แต่คาถาอาคมของคนธรรพ์ที่ว่ากันว่าสุดยอดของอาคมแล้วยังไม่ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยและมันนะคะยังสามารถพ่นพิษได้เช่นเดียวกันกับพญานาคชั้นสูงซึ่งผู้ใดก็ตามที่โดนพิษของมันเข้าไปนั้นก็จะปวดแสบปวดร้อนเหมือนโดนไฟบรรลัยกันเลยล่ะค่ะ นกกระวิก นกกระวิกนะคะเป็นนกที่มีแหล่งอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์เช่นกันซึ่งเป็นสัตว์ที่มีพลังพิเศษนั่นก็คือเสียงที่มีความไพเราะระดับเหนือโลกเรียกได้ว่าไพเราะนะคะซะจนถึงขนาดทำให้บรรดาสัตว์หรือแม้กระทั่งมนุษย์ที่ได้ยินเสียงของมันนั้นพากันตะลึงงันในทันทีโดยเสียงของมันนั้นนะคะมีผลทั้งในน้ำและในอากาศจึงทำให้เหล่าบรรดาปลานกสัตว์ทั้งหลายรวมถึงมนุษย์ที่ได้ยินเสียงต่างก็ต้องตกอยู่ในภาวะงงงวยตะลึงงันไปตามๆกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ นารีผล นารีผลหรือมักกะลีผลเป็นต้นไม้ประหลาดแห่งป่าหิมพานต์ที่ให้ผลนะคะเป็นหญิงสาวในวัยแรกแย้มที่ไม่ว่าจะสวดทรงผิวพรรณรูปร่างหน้าตาเรียกได้ว่างดงามราวกับเทพธิดาซึ่งผลของมันนั้นทำให้เหล่าบรรดาดาบสฤาษีนักศิษย์วิทยาธรหรือว่าคนธรรพ์ที่มาบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์และยังมีตัณหาอยู่ถึงกับต้องตกหลุมรักและพากันมาออกันที่โคนต้นเพื่อยื้อแย่งนารีผลไปเป็นภรรยาจนถึงขั้นทำร้ายนะคะกันจนถึงตายเลยทีเดียวและใครก็ตามที่เสพสังวานนารีผลเข้าไปนั้นก็จะทำให้หมดอิทธิฤทธิ์ไม่สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้หรือว่าออกจากป่าหิมพานต์ไปได้โดยมีทางเดียวนะคะที่จะสามารถออกไปได้นั้นนั่นก็คือต้องกลับมาบำเพ็ญเพียรใหม่จนกว่าจะแก่กล้าจึงจะออกมาได้นั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนารีผลจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่7วันหลังจากนั้นก็จะเน่าเปื่อยไปในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ กุญชรวารีหรือช้างน้ำ สัตว์แห่งป่าหิมพานต์ที่มีหัวและเท้าหน้าเป็นช้าง แต่มีลำตัวและหางนั้นนะคะเป็นปลาหรือว่ากันว่ากุญชรวารีนั้นอาศัยอยู่ในมหานทีสีทันดรนั่นก็คือบริเวณสายน้ำทั้ง7สายที่อยู่รอบเขาพระสุเมรุและคั่นระหว่างภูเขา7เทือกที่ล้อมเป็นวงกลมรอบเขาพระสุเมรุและด้วยรูปร่างหน้าตาที่เหมือนช้างผสมปลาจึงเชื่อกันว่าพวกมันนะคะน่าจะเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นก็คือสามารถไปได้ทั้งในน้ำและบนบกโดยเมื่อขึ้นบนบกพวกมันก็จะเดินด้วยสองเท้าหน้าของมันหรือเมื่ออยู่ในน้ำมันก็สามารถที่จะใช้เท้าหน้าของมันนั้นช่วยพุ้ยน้ำส่วนลำตัวและหางนะคะก็จะช่วยในการโบกส่งท้ายช่วยอีกแรงแม้ประวัติของกุญชรวารีจะไม่มีที่มาที่ไปที่แน่ชัดแต่พวกมันนะคะก็มักจะไปปรากฏตัวอยู่ในภาพจิตรกรรมฝาผนังของโบสถ์ในวัดต่างๆมากมายอีกด้วยล่ะค่ะ กินรีและกินนอน กินรีและกินนอนนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งป่าหิมพานต์ที่มีร่างกายท่อนบนนั้นเป็นมนุษย์ส่วนท่อนล่างนั้นเป็นนกและมีปีกนะคะที่สามารถบินได้โดยเพศเมียจะถูกเรียกกันว่ากินรีส่วนเพศผู้นั้นจะถูกเรียกกันว่ากินนอนโดยจะมีถิ่นอาศัยนะคะอยู่บริเวณภูเขาไกรลาสซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขา5ลูกที่ล้อมสระอโนดาตเอาไว้ตามความคิดของคนโบราณนั้นเชื่อกันว่าเผ่าพันธุ์ของกินนอนและกินรีนั้นจะมีรูปร่างหน้าตาที่งดงามรวมถึงมีฝีมือนะคะในการขับร้องรวมถึงฟ้อนรำอีกด้วยล่ะค่ะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ